ท่านเดินเข้าสู่ ประตูผู้แก่วิชา หกสิบปีที่สู้เรื่อยมา มากมายปัญหา ก้าวผ่านพ้นได้ ถนนสายงานล้มลุกคลุกคลานคมหวานมากมาย เดินผ่านทางอันตรายก็ถึงจุดหมาย ปลายทางพักผ่อน ท่านเดินเข้าสู่ ประตูสู่จุดเส้นชัยหกสิบปีที่แสนยาวไกล ผ่านดงพงไพร ไม่เคยไว้ อ่อนถนนสายงานเดินอย่างห้าวหาญพบใจสัญจร วันนี้ถึงคราวปลดกลอนโบกมือจากจรเกษียณงานที่ทำ ตำแหน่ง คือห่วงของการทำงาน แต่ตำนานคือห่วงแห่งการจดจำ ถึงวันเวลาถอดหัวโขนออกมาหยุดบทบาทที่ทำเหลือไว้คือความทรงจำที่คอยตอกย้ำสร้างเป็นตำนาน ท่านเดินเข้าสู่ ประตูวันงานเกษียณ รางวัลของการภาคเพียรครบวันหมุนเปลี่ยนอาชีพการงานกลับสู่สามัญชนให้มีสุขล้นสมหวังชื่นบาน เป็นร่มใสให้ลูกให้หลานอายุยืนนานอยู่ดีมีชัย
ครูมุ่งมั่นครูพัฒนาตนเองมาตลอด ฝากน้องๆดูแลลูกศิษย์ของคุณครูด้วยนะคะ ท้ายนี้ ขอให้ท่านผอ.ท่านรองผอ.คณะครูบุคลากรทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในโลก และขอให้อยู่ในครอบครัวที่มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ
คือห่วงของการทำงาน แต่ตำนานคือห่วงแห่งการจดจำ ถึงวันเวลาถอดหัวโขนออกมาหยุดบทบาทที่ทำเหลือไว้คือความทรงจำที่คอยตอกย้ำ สร้างเป็นตำนาน หันเดินเข้าสู่ ประตูวันงานเกษียณ รางวัลของการภาคเพียรครบวันหมุนเปลี่ยนอาชีพการงานกลับสู่สามัญชนให้มีสุขล้นสมหวังชื่นบาน เป็นร่มใสให้โลกให้ลานอายุยืนนานอยู่ดีมีชัย
กราบสวัสดีผอ.กับท่านรองนะคะ แล้วก็บุคลากรของโรงเรียนบ้านคลองตาลกระจ่างจินดาและ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูดีใจ รู้สึกภาคภูมิใจ นะคะ ที่มีวันนี้ ตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่ประมาณเกือบสองปีนะคะ ก็รู้สึกว่าที่นี่มีแต่ความรักและความอบอุ่น มีอะไรก็ ปรึกษาหารือพูดคุยกัน มีสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมหรือไม่สมควรก็ตักเตือนเข้าไป
ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน เท นะมา มิหัง
ก่อนจากกัน ขอ สัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี